สวัสดีครับโอ้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม คุกกี้รัน OvenBreak ครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซตทำแต้มเป็นน้องเค้กโลนะครับผมเวอร์ชั่นปรับใหม่คือในการอัปเดตล่าสุดเนี่ย นอกจากกีวีจะมีการปรับเพิ่ม candy แล้วเค้กโลก็ปรับเหมือนกันแต่คนไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับผมวันนี้เราก็เลยเอามาเล่นกันดีกว่า โดยที่เราใช้สมบัติเป็นเจ้าตัวเครื่องยนต์ดาบแล้วก็หอยไข่มุกเพราะว่าหอยไข่มุกน่าจะมีความเข้ากันกับคุกกี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับโดยที่อ่าเดี๋ยวพูดถึงรายละเอียดการปรับรอบนี้กันว่าสองตัวนี้ปรับอะไรบ้างไม่เรียกว่าสองตัวเรียกว่าคู่นี้ <laughs> โอเคเริ่มจากคุกกี้ก่อนคุกกี้เนี่ยก็คือจะมีการปรับพวกเลือดให้เพิ่มขึ้นพลังชีวิตนะครับแล้วก็อาจจะมีปรับพวก ยี บี ย่อยๆเช่นตอนนี้มันใช้ skill อะครับเนี่ยมันก็จะพุ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมซึ่งเกมไม่ได้บอกหรอกกี่เปอร์เซ็นต์แต่ เกมก็เขียนไว้ผมก็แยกไม่ออกหรอกครับว่า <laughs> เร็วช้ากว่าเดิมอะไรยังไงแล้วก็มีการบอกว่าเอ้ยเพิ่มออร่าของระยะการทำลายสมมติปกติไอ้รถบดมันอาจจะบดได้สองบรรทัดครึ่งอาจจะเพิ่มเป็นสองบรรทัดจุดเจ็ดห้าอะไรพวกนี้นี่คือผมสมมุติแล้วก็เพิ่มออร่าแม่เหล็กก็คือระยะดูดไกลขึ้นตอนที่มันใช้ skill นะครับแล้วก็ตอนที่มันใช้ค้อนตีแบบเมื่อกี้ครับก็จะเพิ่มออร่าในการทำลายกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเราก็จะมีการเพิ่มแต้มการทำลายแบบพิเศษของมันด้วยก็คือตอนที่มันใช้ค้อนตีกับตอนที่มันใช้ skill นะครับส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นอะไรที่ผมงงนิดนึงครับคือสัตว์เลี้ยงในเกมก็เขียนว่า มันพลังงานลดช้าลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับทุกๆ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า วิมันจะพุ่งด้วยความเร็วสูงอันนี้คือตอนอัพเลเวลสิบห้านะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ว่ามันจะเป็นสลับโหมดนะ แดงเขียวแดงเขียวซึ่งณตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันยังสลับโหมดหรือเป็น passive ติดตัวไปเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็อัพกีวีกีวีมันก็ passive แบบพลังงานลดช้าลงไปเลยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าในเกมก็เขียนว่าเมื่อเปิดไฟสีเขียวพลังงานจะลดช้าลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่แน่ใจไอ้ไฟสีเขียวมันก็ไฟสีเขียวตลอดทางนะก็แบบว่าเฮ้ยมันสิบ มัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตลอดทางเลยว่ะเนี่ยสังเกตดูไฟมันสีเขียวแต่ผมคิดว่าน่าจะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตลอดทางแล้วก็พุ่งทุกๆ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า คิดว่าเป็นอย่างนี้คิดว่าเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับผมนะโดยที่ผมตอนนี้ผมอยู่ใน เอ็ม สาม เพราะว่า เอ็ม สาม เล่นกับตัวนี้ผมว่ามันฟินดีอะสิ่งขวางมันเยอะนะครับอาจจะมีบางจุดเล่นยากหน่อยนะครับโดยเจ้าตัวนี้นี่ต้องบอกก่อนว่าการเล่นของมันเนี่ยก็ครับก็คือเราต้องรีบตีให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะให้ได้ใช้ skill สุดท้ายทันอันนี้คือใน M Land นะเพราะว่าใน M Land ถ้าคุณตีช้าไปหน่อยอะไรเงี้ยมันจะไม่สามารถใช้ skill รอบสุดท้ายทันมันก็จะเสียจังหวะไปมากๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมสังเกตเต็มปุ๊บกดปั๊บนะครับต้องใช้การกดกระโดดสองนิ้วบางทีเราตีปุ๊บเนี่ยตอนที่เราตีมันจะ reset พื้นอะพื้นมันเหมือนจะกลับมาจุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยมันทำให้จังหวะการเล่นมันก็จะเสียๆไปอยู่นะครับผมก็จะแบบเนี้ยนะครับก็จะเออๆหน่อยแบบตีแล้วเด้งพื้นล่างสุดอะไรเงี้ยโดยเฉพาะด่านนี้แม่งเด้งๆๆอะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับแบบเนี้ย เออก็จะกว่าจะเพี้ยนไปเลยแบบนี้นะครับอุ้ยโอ้โหเผลอไปนะครับมึนๆๆๆตีไปอ่าโอเคนะครับใช้ skill นะครับน่าจะได้อีกทีหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดพอดีว่าก่อนที่ผม test ใน M Land อื่นแล้วแบบว่ามันไม่ฟินนะครับคือแต้มเนี่ยมันก็อาจจะไม่ต่างกันมากแต่มันไม่ฟิน M เนี่ยคือโคตรฟินนะครับไม่รู้สิผมเล่นแล้วฟินสุดแล้วใน M เนี่ยรู้สึกสิ่งขวางมันเยอะดีนะครับสายทำลายน่าจะต้องอยู่ใน M เนี่ยแหละนะครับมานะครับ นี่พุ่งไปโดยที่ผมใช้ผัดสองเป็น lobster นะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มาทำระยะมาค่อนข้างไกล คล้ายๆกับกีวีเลย ฉะนั้นเราควรจะเล่นเซตคล้ายๆกันนะครับ คือตอนกีวีเราทำแต้มเราก็ใช้เซตประมาณนี้นะครับ สมมติว่าทำแต้มสองเครื่องยนต์หนึ่งเราก็ผัดสองเป็น lobster นะครับ เป็นน้องกุ้งเรา โอเค แดดไปเลยนะครับ เนี่ยแม็กฟินมากนะครับ แล้วแต้มจบนี้ก็โอเคนะครับ ประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้าน แต่ต้องบอกก่อนว่า อันนี้คือสิ่งกีดขวางมันเยอะไง ถ้าเล่นใน M อื่นอะไรผมว่าอาจจะไม่เท่ากัน เพราะว่าเจ้าตัวโลเคสเนี่ยแต้มเยอะน้อยอยู่ที่สิ่งกีดขวางเยอะๆล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็จังหวะในการตีบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าคุณจะแต้มเยอะจริงๆผมว่ามันต้องแบบต้องใช้เวลาในการหาจังหวะนานมาก ซึ่งผมแบบว่าไม่ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับ แบบใช้เป็นวันเลยนะครับ แล้วเผลอๆทำแล้วแต้มไม่ดีด้วยก็เสียเวลานะครับ แล้วก็เออแล้วก็ไม่ต้องไปลองทำก็ได้นะทุกคน เพราะว่าแต้มมันไม่ดีหรอกผมว่า อ่ะผมผมผมว่าอย่างดีอย่างมากสุดเลยนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าทำแต้มได้ดีๆหน่อยก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบละมั้ง ถ้าจากที่ผม test มาก่อนหน้านี้นะโอ test ใน M อื่นมันจะได้ประมาณ สี่ร้อย ล้าน แต่ต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกไปว่ามันดีอย่างมากๆก็ สี่ร้อยห้าสิบ สู้สู้ไปเล่นกับกีวีแบบเซตธรรมดาทั่วไปก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ อยู่แล้วอ่ะไอตัวนั้นมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ เออฉะนั้นก็เอาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นตัวเลือกในการดูแล้วกันแบบบางคนแบบอาจจะเบื่อหน้าตัวเก่าๆอะไรเงี้ยแบบเอ่อเมลอนแบล็คเบอร์รี่อะไรอย่างงี้นะครับก็ลองหยิบมาลองเล่นได้แต่ไม่น่าไม่ไม่แนะนำให้ปั้นนะครับเพราะว่าแต้มไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมนะ นี่นะครับ lobster เราเนี่ยผมจะเต็มแล้วปล่อยตลอดเลยนะผมจะไม่กักเพราะว่าถ้ากักแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะใช้ skill สุดท้ายคิดว่าอาจจะไม่ทันนะครับ และกลัวแบบว่ากลัวตัวเองด้วยเพราะผมเป็นคนที่เล่น lobster ไม่ค่อยแม่นมาก ไป นี่ครับโอ้โหดาบสายฟ้านะครับผมเนี่ย แต่แม้จังหวะจะเหมือนกรณีกีวีก็คือ lobster เนี่ยก็จะนั่งเล่นปกติของมันนะครับ มามามานะครับย้ำอีกทีครับไม่น่าปั้นนะครับแค่เอามาเล่นให้ดูเฉยๆผมว่าก็เล่นเพลินๆดีนะผมชอบตอนที่มันบดดีมันฟินดีนะวันนี้ผมจะรีบปล่อยให้ lobster เนี่ยใช้ skill สุดท้ายทันนะครับ ทำให้ทัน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  โอเคจบที่ สี่ร้อยสิบเจ็ด นะครับประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ